ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่กันเลยนะคะ วันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องบินตกหลุมอากาศมาฝากเรานะคะ วันนี้อาจจะเล่ายาวสักหน่อยหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง แต่ว่าเรื่องราวในวันนี้ที่อาจารย์จินนี่นำมาเล่าเนี่ยเป็นความรู้ให้กับผู้ที่จะนั่งเครื่องบิน ว่าเวลาเราอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ พบกันสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จินเชื่อว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีหลาย ๆ เหตุการณ์ค่ะ ที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เป็นข่าวดังเลย หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทุกคนให้ความสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยเรา แต่ว่ารวมถึงนานาชาติหลาย ๆ ประเทศด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบินบินจากประเทศอังกฤษนะคะกำลังจะไปสิงคโปร์ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศ แล้วทำให้ต้องขอจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยเราค่ะ แล้วเราก็ช่วยเหลือได้อย่างดีนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชมกับเหล่านานาประเทศ แต่วันนี้ค่ะ จินก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่า เอ๊ะไอ้เครื่องบินตกหลุมอากาศเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรนะคะ เครื่องบินตกหลุมอากาศคำว่าตกหลุมอากาศอะค่ะ สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เราจะใช้คำว่า turbulence turbulence จะสะกดด้วยตัว T U R B U L E N C E ค่ะ T U R B U L E N C E ออกเสียงว่า turbulence turbulence ซึ่งหมายถึงการเคลื่อนไหวที่มันผิดปกติของบรรยากาศอะค่ะ หรือจะใช้คำว่า air pocket ก็ได้นะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างประโยค อย่างเช่น We are going through a turbulence right now ก็คือขณะนี้ค่ะ เรากำลังบินผ่านสภาพอากาศที่มันกำลังแปรปรวน Please remain seated and fasten your belt, your seat belt while we are going through it. ก็คือจะบอกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนคาดเข็มขัดหรือรัดเข็มขัด แล้วก็นั่งอยู่กับที่ตลอดเวลา ในขณะที่เราเน่ะกำลังบินผ่านสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ หรืออีกสักประโยคหนึ่งนะคะ If you have been a passenger in an airplane, it's likely that you have felt an air pocket or what felt like a quick drop in the air. If you've been a passenger in an airplane, it's likely that you have felt an air pocket or what feel like a quick drop in the air. ก็คือสมมติว่าคุณเคยเป็นผู้โดยสารบนเครื่องบินนะคะ เคยเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ย มันก็จะดูเป็นไปได้ว่ากำลังรู้สึกว่าแบบตกหลุมอากาศ หรือรู้สึกว่ากำลังหล่นอยู่ในอากาศแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้ไอ้สภาพอากาศที่มันทำให้เกิดการตกหลุมอากาศหรือว่า air turbulence ตัวนี้นะคะ มันคือการที่เครื่องบินน่ะ ขณะที่บินอยู่บนท้องฟ้าบินในระดับความสูงปกติตามระดับที่ที่ pilot หรือว่ากัปตันเครื่องเนี่ยควบคุม ทีนี้มันจะเจอกับอาจจะเจอของมวลก้อนเมฆหรือว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของอากาศตรงบริเวณจุดนั้นนะคะที่มันกระทันหันหรือว่าฉับพลันทำให้เครื่องบินนะคะเกิดการสั่นแล้วก็เป็นสภาพภูมิอากาศที่เราไม่สามารถที่จะระบุช่วงเวลาของการเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับว่าสภาพภูมิอากาศตรงนั้นเป็นอย่างไร แล้วสำคัญที่สุดเลยค่ะก็คือกัปตันผู้ควบคุมเครื่องบินจะเป็นผู้ประเมินความรุนแรงได้ค่ะว่าหลุมอากาศที่เจอตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ อนาคตข้างหน้าไม่แน่ว่าเราอาจจะเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมีการเขาบอกว่าเครื่องบินเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ก็เป็นการเดินทางที่อันตรายที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดตกขึ้นมาหรือเกิดอะไรขึ้นมาค่ะ โอกาสที่จะรอดเนี่ยน้อยมากๆนะคะ น่าจะเรียกได้ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราต้องไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆบนเครื่องนะคะ เขาบอกว่าสติสำคัญที่สุด อันต่อมาค่ะ ก็คือเราต้องตั้งใจฟังสิ่งที่กัปตันจะประกาศ กัปตันก็จะมักมักจะประกาศให้ทุกคนน่ะนั่งอยู่กับที่ แล้วก็ให้รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย งดใช้ห้องน้ำนะคะ ตลอดช่วงเวลาเลย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดแรงกระแทกขึ้นขนาดไหนนะคะ อย่างเช่นของสายการบินสิงคโปร์เนี่ยค่ะ ก็คือเท่าที่จินฟังข่าวอ่ะ ก็คือตกมาในระยะกว่าปกติอะค่ะ เหมือน เหมือนเราบินอยู่ดีๆ เอาเป็นว่าถ้านึกไม่ออกอะค่ะ ลองคิดถึงว่าเราเดินอยู่ดีๆอะค่ะ แล้วอยู่ๆแบบเราตกท่อวึบลงมาเลยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ตกท่อ มันเหมือนกับฟึบลงมาในระยะแบบเก้ากิโลด้วยระดับความสูงที่สูงมากๆ แล้วก็เร็วมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าระดับความรุนแรงของการตกหลุมอากาศนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าระดับความรุนแรงเล็กน้อยเนี่ย ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า light light นะคะ L I G H T นี่แหละค่ะ light ก็คือเล็กน้อย อันเนี้ยกัปตันก็มักจะบอกให้ผู้โดยสารเนี่ยรัดเข็มขัดนั่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็สิ่งของต่างๆบนเครื่องบินเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการสั่นไหวมากมายเลยของเครื่องบินนะคะ ส่วนระดับที่สองก็คือความรุนแรงปานกลาง ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า moderate moderate ตัวนี้เนี่ย กัปตันอาจจะประกาศให้ผู้โดยสารเนี่ยรัดเข็มขัด แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนโยนตัวเป็นครั้งคราว หรือเวลาเราเรานั่งรถยนต์เราไปผ่านลูกระนาดที่มันสูงๆอะค่ะ แล้วเราตึ้งเด้งดึงแบบนั้นนะคะ อันนี้สิ่งของต่างๆในเครื่องบินมันอาจจะมันอาจจะแบบเหมือนแกว่งหรือหรือเคลื่อนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าแอร์โฮสเตสก็จะบอกให้เราเนี่ยเก็บกระเป๋าไว้ใต้ที่นั่งให้เรียบร้อย หรือว่าบนชั้นลอยที่วางกระเป๋าแล้วมีตัวล็อกให้เรียบร้อย เพราะว่าเผื่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดแบบนี้นะคะ ส่วนระดับความรุนแรงค่ะ อันที่สามค่ะ ก็คือความรุนแรงในระดับมาก ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า severe นั่นเองนะคะ severe ก็คือความรุนแรงมากแบบไหน เขาบอกว่าสภาพปั่นป่วนเลยค่ะ ทำให้นักบินน่ะไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ขณะหนึ่งเลย ผู้โดยสารเนี่ยถูกโยนตัวขึ้นลงอย่างรุนแรงนะคะ เขาถึงได้บอกให้เรารัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็ของต่างๆก็อาจจะเคลื่อนแบบบินลอยตัวอยู่ในเครื่องบินนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะถูกของกระแทกหรือถูกชนได้ และความรุนแรงอันที่สี่ค่ะ ก็คือความรุนแรงในระดับที่มากที่สุดค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า extreme extreme ก็คือสภาพความปั่นป่วนที่เครื่องบินถูกโยนขึ้นลงแบบเด้งดึงเด้งดึงอย่างรุนแรงมากๆนะคะ แล้วก็นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้ ก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องบิน แต่เขาก็ออกมายืนยันนะคะว่าไอ้การตกหลุมอากาศอากาศเนี่ย การตกหลุมอากาศเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เครื่องบินตกมาได้ค่ะ คือมันอาจจะทำให้เครื่องบินเนี่ยมันมีการสั่นไหวหรือขาดสูญเสียการควบคุมไปสักระยะหนึ่ง แต่พอสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดกัปตันเนี่ยควบคุมเครื่องอย่างมีสติก็จะเอาเอาชนะสภาพอากาศที่มันแปรปรวน แล้วก็ผ่านจุดที่สภาพอากาศมันหมุนวนแปรปรวนได้ แล้วก็จะสามารถกลับมาไต่ที่ระดับความสูงปกตินะคะ ก็จะสามารถบินได้ในระดับปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราอะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนั้นที่เราทำได้ก็คือ มีสติมากที่สุดค่ะ แล้วก็รับฟังคำแนะนำจากกัปตันและแอร์โฮสเตสให้ดีที่สุดเลยว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตนะคะ เพราะว่ามีผู้โดยสารเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บกว่า สามสิบ คนค่ะ แต่ว่าไทยเราก็ เป็นที่ชื่นชมของต่างชาติที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันเวลานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าประเทศไทยเรายังสามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศต่างๆนะคะ ที่หันมาเชื่อมั่นแล้วก็เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเรารวมถึงใช้สายการบินของประเทศไทยเราด้วยนะคะ เอาเป็นว่าฝากจำคำแล้วก็ความรู้ดีๆเกี่ยวกับศัพท์ในเรื่องของการตกหลุมอากาศต่างๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจินมีคำศัพท์ดีๆเกี่ยวกับสายการบินเครื่องบินต่างๆมาฝากกันต่อสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ใช้เวลาเกินแล้วด้วยบาย สวัสดีค่ะ